สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับคันนี้เป็นรถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ราคาเราเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ของแต่งเพียบเลยนะครับ มาชมกันเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะฮะ ไมล์หนึ่งหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะหนึ่งหมื่นสามร้อยโลนะครับ นี่ของแต่งมาดูกันเลยครับ อันแรกนะฮะกันสะบัด Öhlins นะครับ อ่าชุดแต่งคาร์บอนรอบคันนะครับ กันถังนะครับ ครอบเฟรมนะครับ บังโคลนหน้านะฮะ ชุดกันล้มนะครับ มีครบเลยหน้านะครับ แล้วก็มีชุด crash bar จาก เค ทู นะฮะ และนะครับตัวนี้นะครับ ท่อไทเทเนียมนะครับไดโวนะครับ อ่าใครสนใจคันนี้ติดต่อเซลล์ตั้มได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ